สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนเข้าไปศึกษาหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะครับ ก็คือการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ นักเรียนรู้หรือไม่ว่าอินเทอร์เน็ตคืออะไร อินเทอร์เน็ตคือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งจะเชื่อมต่อข้อมูลกับคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องทั่วโลกนะครับ อินเทอร์เน็ตเนี่ยจะมีข้อมูลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของภาพ เสียง วิดีโอ หรือว่าข้อมูลนะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถไปค้นคว้าหาข้อมูลหรือว่าดาวน์โหลดมาใช้นะครับ แต่การที่นักเรียนจะเข้าใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับโทรศัพท์แท็บเล็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับนักเรียนต้องมีเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกนะครับ ข้อ 2 อุปกรณ์การเชื่อมต่อนะครับ
这次
ไม่ว่าจะเป็นสายแลน
可真的睡着了。
หรือว่า Wi-Fi ก็ได้นะครับ แต่ในกรณีที่นักเรียนใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับ นักเรียนอาจจะสมัครกับผู้ให้บริการนะครับ ที่เป็น dtac AIS หรือว่า True นะครับ อาจจะเป็นรายวันรายเดือนหรือรายปีนะครับ มีหมดนะครับ 3. ผู้ให้บริการนะครับ ผู้ให้บริการเหล่านี้นะครับ จะให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับ อย่างเช่น True 3BB TOT นะครับ พวกนี้จะให้บริการอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถใช้บริการเป็นรายเดือนได้ ซึ่งจะมีความเร็วสูงมากนะครับ ทีนี้เรามาดูโปรแกรมที่ใช้เข้าอินเทอร์เน็ตในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ โปรแกรมส่วนมากนะครับที่ใช้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ เราจะเรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์ เว็บเบราว์เซอร์เหล่านี้นะครับจะมีผู้ให้บริการหลายหลายบริษัทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome นะครับ อันนี้นักเรียนใช้บ่อยมากนะครับ Internet Explorer นะครับ ตัวนี้จะมากับเครื่องคอมพิวเตอร์หรือ Windows อยู่แล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งที่นักเรียนใช้ก็คือ Firefox นะครับ ตัวนี้ก็ยอดนิยมเหมือนกันนะครับ อินเทอร์เน็ตนี้มีประโยชน์มากมาย นักเรียนสามารถใช้ในการศึกษา อย่างปัจจุบันที่นักเรียนใช้ก็คือโปรแกรม LMS นะครับที่ใช้ในการเรียน นักเรียนอาจจะใช้ในการค้นหาข้อมูล อาจจะใช้ในความบันเทิงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงนะครับ แต่ประโยชน์มากมายก็มีโทษมากมายเช่นเดียวกันนะครับ โทษก็คือนักเรียนอาจจะถูกล่อลวง เราอาจจะไปคุยกับคนแปลกหน้า อาจจะถูกคนอื่นที่ไม่ประสงค์ดี หรือว่าหวังร้ายนะครับ ในการล่ ลวงเรานะครับ สิ่งที่สองก็คืออาจจะถูกโกงนะครับ อาจจะเป็นการโกงเงินหรือหลอกขอข้อมูลส่วนตัวนะครับ ไปใช้ในสิ่งที่ไม่ดีนะครับฉะนั้นการที่นักเรียนจะใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับ
Thank you for sending.
นักเรียนต้องรู้เท่าทันนะครับ ในการใช้อินเทอร์เน็ต เพื่อความปลอดภัยในการใช้อินเทอร์เน็ตของเรานะครับ